สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลิกกลับมาแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาแชร์เขียนคลิปที่ลิเพิ่งเคยปล่อยไปเมื่อนานก่อนสงกรานต์นะก็คือว่าเพื่อนใช้อะไรผิวถึงได้ใสขนาดนี้ วันนี้เพื่อนว่างแล้วลิก็เลยจะให้เพื่อนมาแชร์ว่า ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างทำไมผิวหน้าถึงได้ใสว่าไม่แบบไม่มีสิวไม่มีริ้วรอยอะไรอย่างนี้นะยังไงก็เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวก่อนนะคะเพื่อนชื่ออะไร
ค่ะชื่อปุณค่ะ เริ่มเลยละกันนะคะ คือปุณจะบอกก่อนนะคะว่าของที่ปุณจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยคือมีไม่เยอะนะคะ แล้วเป็นของที่ปุณใช้จริงใช้ประจำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารู้สภาพผิวกันเลยเนาะ ก็คือสภาพผิวนะเป็นคนผิวมันมากนะ แล้วก็ช่วงแก้มตรงนี้จะรูขุมขนกว้าง แล้วก็มีสิวเสี้ยนที่จมูกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ผิวแพ้ง่ายมากเลยนะ มันก็เป็นสาเหตุให้ทำให้แบบว่า ของที่ใช้เนี่ยน้อยมาก เพราะว่าเราจะไม่ใช้ลองอะไรไปเรื่อยๆเนาะ อะไรใช้ดีเราก็ใช้ของเราอยู่งั้นเป็นปีจนกว่ามันจะเลิกผลิตไปเลยอะค่ะ เพราะว่าพอเราลองตัวใหม่ๆเนี่ยเราก็แพ้ง่ายมากเลย มันก็จะเป็นผลนะ เดี๋ยวเรามาบอกถึงการล้างหน้าของเราก่อนเลยนะว่าใช้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือปกติแล้วโดยปกติทุกวันเลยอะเราจะทา ครีมโอเลอะนะบำรุงผิวแล้วก็มีเบสเขียวใต้ตากับช่วงจมูกแล้วก็มุมปากนะคะ แต่เราก็ต้องใช้ cleansing อยู่ดีนะ ถึงเราจะใช้แค่นี้ก็ตามนะคะ ก็จะเป็นตัว cleansing Bifesta นะคะ
สภาพค่ะใช้จริง
ข
เซอร์มาก
วดมันจะเย็นนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ล้างเกลี้ยงแล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ก็คือเปลี่ยนไปใช้ แบรนด์อื่นหลายครั้งแล้วนะคะ บางครั้งซื้อมาใช้วันสองวันก็ให้เพื่อนไปบ้างก็มีนะคะ คือมันไม่ถูกกับหน้าจริงๆ ผิวมันใช้อันนี้สะอาดมาก
แต่อันนี้มันหมดเร็วมากนะขอบอก
ใช่ต้องใช้กับสำลีนะทีนี้พออันนี้มันหมดเร็วใช่ไหมคะ
เปลือง เปลืองมาก
ล่าสุดเลยเราก็เพิ่งไปลองตัวนี้มา เพราะเราคิดว่ามันไม่เปลืองดีมันน่าจะใช้ได้นานดีอะค่ะ แต่พอเราลองใช้แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนเจลใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่ามันเหมือนเจล แต่ว่าเราผิวมันอะแล้วมาเจอกับเจลเราก็รู้สึกมันก็ยังลื่นๆแปลกๆอยู่ดีเนาะ ก็ยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะอันเนี้ย
ไหนบิเชต้าเหรอ
ใช่
อันนี้ไม่ปลื้มโอเค
ค่ะพอเราใช้ตัวพวก cleansing เสร็จนะ เราก็จะมาใช้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเราใช้มาประมาณ3 ปีแล้วอะ
อันนี้ AHA Apple
AHA by Cleansing Research นะคะ จะก่อนหน้านี้น่าจะมีขายในวัตสันแหละ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของแบรนด์เนี้ยก็ยังมีอยู่นะ
ดมหน่อย
แต่ตัวโฟมเนี้ยไม่มี ทุกคนก็ถามว่าเราหน้าขาวเพราะอะไร
หอมมากเลย
เราบอกได้เลยว่าเราหน้าขาวเพราะตัวเนี้ยนะ เพราะว่าเราใช้เสร็จเนี่ยประมาณอาทิตย์2อาทิตย์น่ะ เหมือนเราถูพวกผัดเซลล์ผิวที่หน้า มันก็จะเหมือนมีคล้ายๆเซลล์ผิวเก่าหลุดออกมาด้วยอ่ะ เราก็นึกว่ามัน เราก็คิดว่าเป็นส่วนตัวนี้แหละที่ช่วย นะแล้วก็พอใช้ตัวนี้เสร็จใช้ไปสิวก็มานะคือหน้าขาวแต่มีสิวใช่ไหมเราก็เอ๊ะเราจะใช้อะไรดีนะที่มันแบบว่า ไม่ให้สิวมันมาเพราะคนผิวมันพอเจออากาศร้อนๆมันก็ต้องมีสิวมีผื่นอะไรอยู่แล้วไงเราก็เลยไปหาข้อมูลมา ที่เราคิดว่าดีแล้วถูกสำหรับเราที่สุดเลยอ่ะก็คือตัวนี้
อืม Neutrogena
Neutrogena Deep Clean นะตัวนี้นะที่มีต้องเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันมีเม็ด bead แหละแต่ว่าเขาไม่ให้ใช้เม็ด bead ทุกวันใช่ไหมไม่ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเม็ด bead ทุกวันเพราะมันจะรบกวนผิวนะแต่ว่าตัวเนี้ยเม็ด bead มันไม่ได้เหมือนไม่ได้รบกวนเพราะว่ามีน้อยมากแล้วพอเราฟอกเนี่ยมันเหมือนจะกระจายหายไปด้วยซ้ำ แล้วเราใช้ตัวเนี้ยแล้วสิวเราไม่ค่อยมีอ่ะเราก็เลยรู้สึกปลื้มมันมากๆเลยจะใช้ต่อจนกว่ามันจะเลิกผลิตเลยนะ แล้วก็ มาดูถึง ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ ทุกวันเลยนะ ถ้าไม่ได้ไปงานกลางคืนงานอะไรที่ไหนตอนกลางวันอะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่เห็นหน้าเราตัวนี้นะเราก็จะใช้ Olay White Radiant ตัวเนี้ยตัวนี้ก็ใช้มาหลายปีแล้วเหมือนกันก็คือไม่เคยเปลี่ยนเลยอะ
อันนี้
ไม่กล้าเปลี่ยนอะใช้เรารู้สึกว่าหน้าขาวอะ
อยากให้ดูผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะว่ามันเย็นมากค่ะ
ใช่เราขาดไม่ได้เลยแล้วเราชอบใช้อันเล็กๆแบบนี้ด้วยนะเราไม่ชอบใช้อันใหญ่นะเรารู้สึกว่า
อืม
อันใหญ่แบบกว่ามันจะหมดอะแล้วเรากลัวมันเสื่อมมาข้างในอะชอบใช้อันเล็กๆแล้วเปลี่ยนบ่อยๆดีกว่า ใช่แล้วก็ตัวนี้พอทาตัวนั้นเสร็จก็จะทาเบ็ดเขียวเลยที่ขาดไม่ได้เลยเพราะเป็นคนหน้าขาวแต่ว่าใต้ตาคล้ำก็ไม่ชอบใช้คอนซีลเลอร์เหมือนกันก็จะใช้เบ็ดเขียวอะปิดเนี่ยช่วงใต้ตาตรงช่วงจมูกแล้วก็มุมปากตรงนี้แค่นี้เองตรงแก้มเราไม่ทานะเพราะว่าแก้มเราขาวอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันจะวอกนะเราจะใช้แค่นี้ อ่ะ พูดเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะพอดีรีบเพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวกวน
ไปแล้ว ใช่อะตอนนี้ถ้าอยู่ข้างๆนี่คือกวนมากต้องให้เพื่อนคอยกำกับไปก่อน
แล้วก็ คนผิวมันอะปัญหาที่คุกคามอย่างหนักเลยก็จะเป็นสิวเซียนใช่ไหมเราก็จะหาค้นหาว่า ตัวลอกสิวตัวไหนที่มันแบบว่าลอกและสะใจมากๆเลยเราก็หามาตลอดเลยนะจนล่าสุดเรามาเจอตัวเนี้ย ใช้ดีมากเลย Clear Nose
อันนี้มีขายที่ไหนอ่ะ
เนี้ย Watsons
อืม
น่าจะป้ายอ่ะ300กว่าแต่เราไปซื้อน่าจะ270กว่านี่แหละลองไปหาดูนะไม่แน่ใจแล้วก็มาลองดูลองให้เพื่อนข้างบ้านลองให้คนอื่นแบบออกสะใจมากๆเลยอ่ะปลื้มมากๆเลยอันเนี้ย
อันนี้ใส่เหมาะคนผิวมันใช่ไหมอันเนี้ยคนที่แบบผิวเซียนเยอะปะ
ข้าง คนผิวมันสิวเซียนเยอะใช่
อืม
ก็ข้างในมันก็จะมี3อันเนี้ยเนาะมี3อันนี้ step 1เนี่ยเราก็จะทาที่ตรงที่บริเวณที่เราจะลอกก่อน2นาทีนะแล้วก็มาทา step 2มันก็จะเป็น เหมือนสีดำๆอย่างเงี้ยข้างในแล้วก็ทาไปเลยเสร็จพอรีบทาสีดำไม่ต้องทาหนามากนะทาบางๆถ้าหนามากมันจะแห้งช้าทาบางๆแล้วก็จะมีกระดาษที่แปะเป็นผ้าเหมือนตามลอกสิวปกตินะเราก็แปะลงไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้ 15-20 นาทีนี่แหละประมาณนี้ให้มันเรารู้สึกว่ามันแห้งลอกออกมาก็สะใจมากๆเลยนะ
นี่เขาบอกว่าเขาได้รางวัล The Clio ด้วย แสดงว่าดีจริงๆเนี่ยน่าไปหาซื้อมาลองใช้
ใช้ดีอ่ะ ใช่ แล้วเวลาสิวขึ้นแบบว่านานๆก็จะมีทีอะสิวนะก็จะใช้ตัวเนี้ย
คินดาเอ็ม
คินดาเอ็ม รู้สึกว่ามันก็ตื่นเช้ามามันก็แห้งๆยุบๆลงไปนะรู้สึกได้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วนะเพราะเราใช้แค่นี้จริงๆแล้วก็ใช้มานานหลายปีด้วยไม่กล้าเปลี่ยนพอเปลี่ยนอย่างอื่นก็แพ้ทุกทีเลย นี่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะก็คือจะใช้อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะแล้วแต่ว่าสภาพผิวเรามันเป็นยังไงแล้วก็ใช้ขัดเบาๆ
คืออะไรอะคืออะไร
ครีมมะขามพะเยา
ไม่รู้จักเลยมีเป็นถุงเลยค่ะ
ใช่เพื่อนเราไปซื้อมาเป็นโลเลย
<laughs> ซื้อเป็นกิโลเลยค่ะถูกกว่า
<laughs> ใช่ก็มีแค่นี้ของที่เราใช้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็อย่างน้อยอ่ะคนผิวมันอ่ะผิวอาจจะไม่เนียนละเอียดได้หรอกแต่ว่ามันก็พยุงให้หน้าเราไม่เป็นอะไรหนักไปมากกว่านี้เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้วอะนะ
อ่าฮะ
กับหน้าเราตอนนี้นะ ก็เพื่อนๆที่ผิวสภาพผิวเหมือนกันแพ้ง่ายก็ลองไปใช้ดูนะเพราะแต่ละตัวที่เราใช้เนี่ยเราไม่ค่อยแพ้เลย
อืม แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยเนาะที่เพื่อนแนะนำเนี่ย
ใช่แต่ละอย่างก็ไม่แพง
สรุปนะคะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครแบบว่ายังเห็นรูปไม่ชัดเดี๋ยวลิกจะถ่ายรูปแบบภาพรวมให้ดูกันนะคะลงให้ดูว่าใช้อะไรบ้างมีอะไรจะฝากหรือเปล่า
ไม่มีแล้วไว้มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวค่อยมาอัพกันใหม่นะแล้วแต่โอกาสเนาะ
โอเคค่ะไงก็วันนี้ไปแล้วนะคะกับคลิปง่ายๆนะคะว่าเพื่อนใช้อะไรผิวถึงได้แบบว่าเนียนขนาดนี้นะคะก็ไม่ได้จะแบบสนับสนุนให้ใครแบบผิวคงผิวขาวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะแค่แบบว่าอยากให้แบบทุกคนแบบมีผิวที่แบบว่าเนียนใสสุขภาพดีเท่านั้นเองเป็นธรรมชาติยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะสามารถที่จะช่วยเพื่อนๆทุกคนที่มีสภาพผิวมันนะคะกับเพื่อนของลิกนะคะว่ายังไงก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วนะคะวันนี้เด็กกลัวบ๊ายบาย